สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับช่อง EZ-Sport นะครับ ครับวันนี้ก็มีข่าวเกี่ยวกับตลาดซื้อขายนักเตะมาอัปเดตอีกแล้ว โบรุสเซีย ดอร์ทมุนด์ สโมสรยักษ์ใหญ่แห่งเวทีบุนเดสลีกาเยอรมัน ประกาศเซ็นสัญญาพร้อมเปิดตัวเซบาสเตียน อัลแลร์ กองหน้าร่างโย่งทีมชาติไอวอรี่โคสต์ ที่ย้ายมาจากอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมอย่างเป็นทางการ เมื่อวันพุธที่ 6 กรกฎาคมที่ผ่านมา อดีตหัวหอกเวสต์แฮมยูไนเต็ดวัย 28 ปี จดประกาศเซ็นสัญญาในถิ่นซิกแนลอิดูนาพาร์ค จนถึงสิ้นเดือนมิถุนายนปี 2026 ส่วนเรื่องค่าตัวนะครับยังไม่มีการเปิดเผย แต่ตามรายงานของสื่อระบุว่าค่าตัวของอัลแลร์อยู่ที่ 35 ล้านยูโร หรือประมาณ 1,295 ล้านบาท นอกจากนี้นะครับเสือเหลืองยังระบุว่า อัลแลร์ฤดูกาลก่อนกระทุ้งไปถึง 34 ประตู จากการลงเล่นให้อาแจ็กซ์รวมทุกรายการ 43 นัด จะได้สวมเสื้อดอร์ทมุนด์หมายเลข 9 แทนเออร์ลิง ฮาแลนด์ ดาวยิงทีมชาตินอร์เวย์ ที่เพิ่งย้ายไปค้าแข่งกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ สำหรับอัลแลร์ครับถือเป็นแข้งใหม่รายที่ 7 ของโบรุสเซีย ดอร์ทมุนด์ในช่วงซัมเมอร์นี้ ต่อจากนิคลาส ซูเลอร์ นิโก้ ชาลอตเตเบก คาริม อเดเยมี ชาลี ออกคาน อเล็กซานเดอร์ เมเยอร์ และมาเซล ลอตกา ทั้งนี้นะครับการย้ายซบดอร์ทมุนด์ยังถือเป็นการคัมแบ็กสู่เวทีบุนเดสลีกาสำหรับอัลแลร์หลังจากที่เจ้าตัวนะครับเคยเล่นให้แฟรงก์เฟิร์ตในช่วงปี 2017 ถึง 2019 และอีกข่าวหนึ่งนะครับลีด ยูไนเต็ด สโมสรดังแห่งเวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ประกาศเซ็นสัญญาคว้าตัวไทเลอร์ อดัม กองกลางทีมชาติสหรัฐอเมริกา มาจากแอร์เบไลป์ซิกอย่างเป็นทางการ เมื่อวันพุธที่ 6 กรกฎาคมที่ผ่านมา อดัมนะครับจดประกาศเซ็นสัญญาค้าแข้งในถิ่นแอลแลนด์โรดเป็นระยะเวลา 5 ปี หรือจนถึงสิ้นเดือนมิถุนายนปี 2027 ส่วนเรื่องค่าตัวนะครับยังไม่มีการเปิดเผย แต่ตามรายงานของสื่อระบุว่า ค่าตัวของดาวเตะวัย 23 ปี อยู่ที่ 20 ล้านปอนด์หรือประมาณ 860 ล้านบาท ทั้งนี้นะครับเจสซี่ มาร์ชผู้จัดการทีมยุงทองชาวอเมริกัน ยังถือเป็นบุคคลสำคัญที่พาอดัมมาร่วมทีม เนื่องจากนะครับเจ้าตัวเคยร่วมงานกับนักเตะรายนี้มาถึง 2 หนแล้ว สมัยที่คุมนิวยอร์กเรดบูลและแอร์เบไลป์ซิก สำหรับอดัมนะครับยังถือเป็นแข้งใหม่รายที่ 5 ของลีดในช่วงซัมเมอร์นี้ ต่อจากเบรนเดน แอรอนสัน ลาสมุส คริสเตนเซน มาร์ค โลกา และ ดาโก้ เกียบี้ ครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง EZ-Sport ของเรา เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป สนใจร่วมสนุก คลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ